สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแย้มประเทศนะและ
เซลเปียค่ะ
นะเดี๋ยววันนี้เราพบกันบ้านใหม่เลยดีกว่าเป็น Spark รถบรรทุกเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ มันเป็นแบบไหนบ้างคะคุณเปีย present เลย
ตัวนี้นะคะจะเป็น Spark 1.9 นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ ราคาอยู่ที่ 562,000 นะคะ
สีนี้เลยหรือเปล่าฮะ
สีนี้ค่ะ สีนี้เลย
แล้วตู้ได้ตู้แบบนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ แล้วก็ตู้ทึบนะคะอยู่ขนาดมาตรฐานนะคะ2 เมตร 10นะคะ อันนี้คือจะสามารถวิ่งงานได้หลายหลายหน้างานนะคะ
หลายหน้าหลายหน้างานใช่ไหมเดี๋ยวดูความกว้างของในตู้ดีกว่า
เดี๋ยวมาดูข้างในตู้กันนะคะ
คือทำไปนี่แถมเลยใช่ไหมอันนี้แถมเลยใช่ไหมโอ้โห แข็งแรงนะตู้แห้งนะคะตู้อลูมิเนียมตู้อลูมิเนียมนะ
นี่ค่ะ เงาวิบวับมากๆข้างใน
สำหรับพวกวิ่งงานแฝดงานกล่องงานพัสดุอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ เฮ้ย
นี่เลยฮะ ก็จะมี liner ให้ด้วยนะฮะ ตู้ทึบ ความสูง2 เมตร
นี่ค่ะ
1นะฮะ
ค่ะนี่เลยมาตรฐาน
อ๋อเขามีกูกระดานให้ด้วย
ภายในให้ด้วยนะคะ
อ๋อการแตกใช่ไหมฮะและอย่างประกันภัยนี่เหรอฮะคุ้มครองไหมฮะ
ใช่ แถมค่ะ
แถมด้วย
แถม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะฮะ ลูกค้าอยากใส่ล้อแม็กหนึ่งแล้วนะ กล่องซิ่งนะฮะ คันเร่งไฟฟ้าต้องมีไหมกล่องโหลดอะไรพวกนี้ทำได้ไหม
แก๊งตู้ทึบซิ่งนะคะ
ใช่ถูกต้อง
แก๊ง 1.9 ค่ะ
ถูกต้องฮะได้ไหม
ได้
อ้าวแล้วใช้เงินเท่าไหร่
ขอแค่บอก มา
ใช้เงินเท่าไหร่
ก็คือสามารถที่จะรวมเข้ามาในตัวรถก็คือทำให้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ
อุ้ย ฟรีดาวน์นะลูกค้าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นๆนะฮะ
ใช่
เรามาจัดแคมเปญเฉพาะลูกค้าที่ดูสายซิ่งนะฮะเพจรถบรรทุกนะฮะ
ใช่ เอาไปทำมาหากินได้
ถูกต้องฮะ
ใช่
ถ้าไม่มีงานแจ้งเจ๊เปียได้เลยฮะ เรามีงานวิ่งให้คุณด้วยนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า ภายในตัวนี้นะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะฮะ กุญแจก็จะเป็นทั่วไปนะฮะแล้วก็จะมีจอซีดีนะฮะฟังก์ชันต่างๆนะของรถยนต์ นะฮะเป็นมือหมุนนะด้านในจะเป็นมือหมุน ภายในสวยเฉียบนะฮะ
เครื่องยนต์เงียบกิ๊บค่ะรุ่นนี้
เกียร์จะมีกี่เกียร์บ้างเปีย
6 เกียร์ค่ะ
6 เกียร์นะฮะเกียร์ถอยหลังจะเป็นตัวข้างหน้านะดึงขึ้นนะฮะแล้วถอยหลัง
ใช่
นะฮะ แรงนะฮะ ถ้าสายซิ่งต้องอีสุเท่านั้นนะลูกค้า นะด้านหน้าเลยฮะ ด้านหน้าของเราจะโฉบเฉี่ยวนะฮะ
ใช่โฉมใหม่ล่าสุดเลย
กระจังหน้าสีดำนะฮะ
ใช่
ตัวนี้จะเป็นปี 2023 นะฮะ
ใช่ค่ะไฟหน้าฮาโลเจนนะคะตัวนี้ ถ้าอยากแต่งไฟตัดมงตัดหมอเปลี่ยนได้เลยค่ะใช่
แจ้งได้เลยนะฮะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากใส่ล้อแม็กแต่งซิ่งยังไง
เอาลายมาให้เราเลย
แจ้งเราได้เลยนะฮะ ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวคุณเปียเปิดแคมเปญไป0 บาทนะฮะ
ใช่ค่ะฟรีดาว
กี่คัน
สัก10 คันก่อน
10 คันนะ10 คันเท่านั้นนะเรามีเวลา1 เดือนนะให้ลูกค้าเลือกจับจ่ายใช้สอยกับแยมและเปียสงวนไทยนะยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะ
ตัดสินใจใช่ ใช่
สนใจติดต่อทางรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็โชว์รูมเราอยู่ตรงข้ามเมกะบางนานะอีซูซุสงวนไทยบางนากม8นะฮะ แยมกับเปียยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะและก็ส่งถึงที่นะไม่มีงานบอกกันได้นะไฟแนนซ์ไม่ผ่านแจ้งกันได้นะ
ใช่เดี๋ยวช่วยดันให้ค่ะ
เราสองคน ยินดีบริการนะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนรีวิวเบาๆกับตัวนี้เลยฮะบ๊ายบาย